จะเป็นยังไงเมื่อช่างไฟฝึกฝนเป็นนักฆ่าเพื่อตามทวงแค้นให้กับคนที่เขารัก สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญล่าล้างแค้น เรื่อง Silent Night หนังปี สองพันยี่สิบสาม นำแสดงโดยโจเอล คินาแมน คิดคัดดี้ ฮาโลตอเรส และคาตาลีนา ซาดิโนโมเรโน หนังเริ่มต้นที่ช่างไฟชื่อไบรอัน พยายามวิ่งไล่ตามรถของสองแก๊งอันธพาลที่กำลังดวลกันสนั่นหวั่นไหว ซึ่งหลังจากรถของแก๊งหนึ่งถูกกำจัด เขาที่เห็นแบบนั้นเลยไปดักเล่นงานพวกที่เหลือ แต่ก็พลาด พวกมันเลยมาไล่ล่าเขาแทน ขณะไบรอันวิ่งหลบกระสุน แถมยังจะถูกพวกอันธพาลขับรถชน เขาก็อาศัยจังหวะที่รถยกขับผ่าน หลบพวกนั้น แล้วให้งาของรถยกพุ่งเสียพวกมันทว่าหัวหน้าแก๊งก็ดันรอด ดังนั้นมันเลยลงมาจัดการเขาโดยไม่ได้รอดูว่าเขาจะรอดหรือไม่ เมื่อไบรอันถูกส่งมาที่ห้องฉุกเฉิน สักพักซาย่าภรรยาของเขาก็วิ่งตามมาในสภาพเนื้อตัวเปื้อนเลือด แล้วพอรู้เกิดอะไรขึ้น เธอก็ร้องไห้ไม่หยุด หลังการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นักสืบก็เข้ามาดูไบรอัน แล้วพอเห็นเขายังไม่ฟื้นก็ทิ้งนามบัตรไว้ ส่วนเขาพอได้สติก็พบซายามาคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ด้านไบรอันเมื่อได้รับการกายภาพบำบัดก็เริ่มกลับมาเดินได้ เพียงแต่กล่องเสียงได้รับความเสียหาย เขาเลยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยพูด เขาที่ทั้งโกรธและก็รู้สึกแย่จึงไม่ยอมใช้มัน ต่อมาเมื่อหมออนุญาตให้ไบรอันกลับบ้านได้ก็ทำให้เห็น บ้านของเขาอยู่ในย่านเสื่อมโทรม และคงเป็นเพราะแบบนี้เองในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมา ขณะเขากับสายาพาลูกมาปั่นจักรยานเล่นที่หน้าบ้าน พอมีแก๊งคู่อริมายิงกัน ลูกของเขาเลยถูกลูกหลง เขาที่โกรธเลยพยายามตามไปเล่นงาน จนตัวเองเกือบไม่รอดนั่นเอง ด้านไบรอัน เขาจมอยู่กับความทุกข์ที่ต้องสูญเสียลูก ในขณะที่ซายาก็เสียใจไม่แพ้กัน เพียงแต่เธอยังคงพยายามจะใช้ชีวิตต่อไป ดังนั้นพอเห็นเขามาเป็นแบบนี้ เธอเลยเริ่มจะไม่ไหวเหมือนกัน หลายเดือนต่อมา เมื่อไบรอันนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกก็โกรธจัด เลยตั้งปณิธานว่าจะไปตามความคืบหน้าของคดี แล้วล้างแค้นให้กับลูก ส่วนซายาที่กลับมาเห็นเขาเลิกดื่มก็รู้สึกดีขึ้นครับ ต่อมาไบรอันก็ไปที่สถานีตำรวจ แล้วในระหว่างที่รอพบนักสืบ ก็หันไปเห็นข้อมูลของพวกแก๊งอันธพาล เขาที่จดจำพวกมันได้เลยแอบถ่ายรูปเก็บไว้ ส่วนนักสืบพอจะกลับมาที่ห้องทำงาน ก็เห็นไบรอันลงลิฟต์ไปแล้วก็สงสัยไบรอันมาที่นี่ทำไม ด้านไบรอันเมื่อเห็นคดีไม่คืบก็ตัดสินใจจะไปตามเก็บพวกแก๊งอันธพาลเองโดยตั้งเป้าไว้พวกมันทั้งหมดจะต้องถูกจัดการในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมหรือก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวันจากนั้นก็ฟิตซ้อมร่างกายและเรียนรู้วิธีการต่อสู้แม้ซายาจะไม่เห็นด้วยก็ตามหลังร่างกายของไบรอันกลับมาฟิตเขาก็ไปหาซื้อรถมาแต่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการไล่ล่าในขณะที่ซายาเมื่อเห็นเขายังคงมุ่งมั่นจะล้างแค้นก็รู้สึกแย่มากด้านไบรอันหลังไปเรียนยิงปืนแล้วหาซื้อมาเก็บไว้วันหนึ่งก็พบสายาตัดสินใจจะไปจากเขาทำให้เขาเสียใจแต่ก็ไม่อยากรั้งเธอเพราะรู้ดีว่าสิ่งที่เขาจะทำมันอันตรายจึงไม่อยากให้เธอต้องทุกข์ใจไปมากกว่านี้ครับเมื่อไบรอันอยู่คนเดียวก็ทุ่มเทเวลาร่างกายและความแค้นทั้งหมดไปกับการฝึกฝนต่อสู้ยิงปืนและขับรถนอกจากนี้ก็ยังแอบติดตามและซุ่มดูพวกแก๊งอันธพาลจนรู้ใครร่วมงานกับพวกมันบ้างและพวกมันกบดานกันที่ไหนเดือนตุลาคมในเวลานี้ไบรอันฟิตมากแถมยังขับรถได้คล่องแคล่วนอกจากนี้ฝีมือการยิงปืนของเขาก็เข้าเป้าทุกนัดดังนั้นพอไปเจอพวกแก๊งอันธพาลโดยบังเอิญเขาเลยตั้งใจจะเก็บพวกมันทว่าก็ดันมีเด็กๆมารุมเขาเลยต้องตัดใจด้านไบรอันจังหวะที่มองหัวหน้าด้วยความเครียดแค้นทันทีที่เปลี่ยนใจจะไปจัดการมันก็ถูกสมุนของมันเข้ามาชนแถมถูกแฟนของมันราดไอศครีมใส่เขาที่ไม่ทันตั้งตัวเลยต้องปล่อยไปโดยไม่ลืมที่จะกลับมาระบายความแค้นใส่หุ่น ยี่สิบสาม ธันวาคมไบรอันลอบไปจับตัวคนดูแลเงินของแก๊งมาเพื่อเค้นเอาข้อมูลทว่าจังหวะที่เขาเผลอก็ถูกมันลอบเล่นงานแล้วตัดเชือกที่มัดอยู่ออกเขาเลยต้องสู้กับมันซึ่งก็ค่อนข้างทุลักทุเลเพราะมันเก่งเขาเลยทั้งถูกฟันถูกแทงแต่สุดท้ายก็อาศัยแรงฮึดต่อยกลับและทุ่มมันกระแทกโต๊ะจนมันสลบไปได้ ยี่สิบสี่ ธันวาคมหลังไบรอันพร้อมก็เขียนจดหมายแล้วไปนำกล่องเพลงที่เขากับลูกชอบฟังมาเก็บติดตัวไว้จากนั้นก็ไปแอบดูซาย่าเผื่อวันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เห็นเธอด้านไบรอันเมื่อนำของขวัญคริสต์มาสที่เคยเจอให้ไปวางไว้ที่ป้ายหลุมศพของลูกสักพักเขาก็แกะออกมาประกอบส่วนนักสืบขณะพักผ่อนก็มีคนมากดออดเขาที่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถเลยรีบออกไปดูแล้วก็พบมีคนดูแลเงินและจดหมายซองหนึ่งถูกทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านหลังนักสืบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวคนดูแลเงินไปก็พบของในจดหมายมีแฟลชไดรฟ์กับการ์ดซึ่งเขียนไว้ว่าสิ่งที่คุณควรทำต้องจบในคืนนี้ ตอนแรกเขาก็งุนงงแต่พอเห็นข้อมูลที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ว่าคืออะไรเขาก็เหมือนจะเริ่มเอะใจอะไรบางอย่างเมื่อไบรอันดักฟังวิทยุตำรวจจนรู้เกิดเหตุขึ้นที่หน้าบาร์แห่งหนึ่งเขาก็อาศัยจังหวะที่ไม่มีใครเห็นเข้าไปเล่นงานเด็กในแก๊งแต่หนึ่งในนั้นก็ดันมาเกาะหลังคารถเขาเลยสู้กับมันแล้วพอจัดการมันได้ด้วยที่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยอาเจียนแต่พอตั้งสติได้ก็ส่งชิ้นส่วนของมันไปให้หัวหน้าดูทำให้หัวหน้าโมโหและด้วยที่คิดว่าเป็นฝีมือของแก๊งคู่อริเลยสั่งพรรคพวกให้ไปถล่มพวกนั้นครับต่อมาเมื่อไบรอันเห็นทุกอย่างเป็นไปตามแผนคือสองแก๊งถล่มยิงใส่กันแต่ตำรวจซึ่งมาระงับเหตุถูกลูกหลงเขาก็จะเข้าไปช่วยตำรวจแต่พอช่วยไม่สำเร็จแถมยังถูกหนึ่งในเด็กของแก๊งถ่ายคลิปไว้ได้แล้วส่งไปให้หัวหน้าดูเขาก็รีบเข้าไปจัดการมันพร้อมเก็บเอาโทรศัพท์มาส่วนหัวหน้าพอรู้นี่เป็นแผนการของไบรอันแล้วจำได้ว่าไบรอันเป็นใครมันก็สั่งสมุนซึ่งกวาดล้างอีกแก๊งเสร็จพอดีให้ไปตามล่าไบรอันต่อด้านไบรอันหลังไปจอดฟังเพลงสักพักเมื่อออกรถอีกครั้งก็พบตัวเองกำลังถูกตามล่าเขาที่ไม่ทันตั้งหลักเลยหนีก่อนแต่พอเจอที่เหมาะๆก็หันหน้าสู้จนจัดการไปได้หนึ่งคนทว่าก็มีพวกมันตามมาเพิ่มอีกเขาเลยขับรถชนรถมอเตอร์ไซค์ของพวกนั้นก่อนจากนั้นพอไปเจอพวกมันมาดักหน้าก็ยิงใส่และขับรถพุ่งชนแต่อีกคันก็ดันตามมาเขาเลยถูกมันชนท้ายเขาจนได้ หลังไบรอันกำจัดเด็กในแก๊งที่อยู่ท้ายรถคันหน้าได้หมดแล้วปลีกตัวออกมาจากคันที่มาชนท้ายได้เขาที่เห็นสมุนพยายามจะแซงเลยชนรถคันหน้าให้ขวางทางคันของสมุนที่ตามมาแล้วหลบไม่ทันจึงชนเขาอย่างจังทว่าก็ยังมีมอเตอร์ไซค์ตามเขามาอีกเขาเลยปล่อยให้มันขึ้นมาตีคู่แล้วในจังหวะที่ถูกยิงก็จับมันไว้มันเลยต้องเกาะรถเขาที่เห็นเสาอยู่ข้างๆเลยขับเบียดจนจัดการมันลงได้ในขณะที่สมุนก็รอดชีวิตออกมาจากรถในสภาพสะบักสะบอม ด้านนักสืบเมื่อได้ยินรายงานจากวิทยุก็จับต้นชนปลายจนรู้ต่อไปไบรอันจะไปที่ไหน ส่วนไบรอันระหว่างที่พักแล้วนั่งคิดถึงลูกเมื่อเห็นข้อความในโทรศัพท์แล้วรู้สมุนยังรอดแถมหัวหน้ายังสั่งทุกคนให้กลับมาภายในห้านาทีก็ตัดสินใจลงมือตอนนี้เลย หลังไบรอันลอบขับรถตามชาวแก๊งเข้ามายังที่กบดานได้สำเร็จก็ยิงต่อสู้กับพวกมัน และพอจัดการกับพวกมันได้ก็ค่อยๆเดินขึ้นตึกไปทว่าก็ยังมีพวกมันอยู่ที่นี่อีกดังนั้นเขาเลยต้องสู้และไล่กำจัดพวกมันไปเรื่อยๆครับด้านไบรอันหลังสู้และกำจัดชาวแก๊งไปได้หลายคนสภาพร่างกายก็เริ่มไม่ค่อยไหวเพราะทั้งถูกต่อยถูกเตะและถูกยิงแต่ก็ยังฝืนสังขารจนขึ้นไปยังชั้นบนได้สำเร็จจากนั้นก็วางกับดักเอาไว้ ขณะไบรอันมองหาหัวหน้าแก๊งก็ถูกสมุนลอบเข้ามาเล่นงานเขาที่อยู่ในสภาพย่ำแย่แถมยังไม่ทันตั้งตัวเลยเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำโชคดีที่มีชาวแก๊งตามมาสมทบดังนั้นพอเดินไปโดนกับดักระเบิดเลยทำงานทำให้สมุนเสียจังหวะเขาเลยใช้เสี้ยววินาทีนั้นตอบโต้กลับจนจัดการมาลงได้ส่วนนักสืบเมื่อมาถึงแหล่งกบดานก็ไล่จัดการชาวแก๊งที่เหลือกระทั่งมาเจอไบรอันซึ่งทีแรกต่างฝ่ายก็ต่างเล็งอาวุธใส่กันแต่สักพักนักสืบก็ลดอาวุธลงเขาที่รู้นักสืบจะช่วยเขาจบเรื่องนี้เลยยอมลดอาวุธตามทันใดนั้นก็มีกระสุนสาดเข้าใส่ทั้งคู่ทั้งคู่เลยต้องรีบหาที่หลบด้านไบรอันกับนักสืบพอเห็นคนที่ยิงใส่พวกเขาคือแฟนของหัวหน้าแก๊งและรู้หล่อนกระสุนหมดไบรอันเลยจะออกไปจัดการแต่ก็ไม่ทันเลยถูกยิงส่วนนักสืบที่จะออกไปช่วยก็ถูกหล่อนยิงเช่นกันหลังไบรอันลอบเข้าไปใกล้ๆจนขู่ให้แฟนหัวหน้ายอมวางอาวุธลงได้แต่พอเห็นหล่อนดูหวาดกลัวก็สงสารเลยจะปล่อยหล่อนไปทว่าก็ถูกหล่อนลอบกัดโดยชักอาวุธขึ้นมายิงใส่แถมยังยิงใส่นักสืบอีกเขาจึงใช้จังหวะที่หล่อนเผลอตัดใจเก็บหล่อนทันทีด้านไบรอันเมื่อหอบสังขารเข้าไปตามหาหัวหน้าจนเจอก็ถูกมันระดมยิงทว่าจังหวะที่จะถูกมันเก็บนักสืบที่ตามมาก็ยิงใส่มันเขาจึงรีบเข้าไปคว้าตัวมันมาจัดการซึ่งพอเห็นมันไม่หายใจแล้วเขากับนักสืบก็ล้มตัวลงข้างๆกันโดยที่ก่อนเขาจะสิ้นลมเขาก็เห็นภาพลูกตั้งแต่เล็กจนโตนั่นเลยทำให้เขามีความสุขมากส่วนซาย่าเมื่อมาเยี่ยมหลุมศพลูกก็พบของขวัญที่ไบรอันนำมาให้และเขาก็ได้เขียนจดหมายทิ้งไว้ให้เธอโดยมีข้อความว่าเธอคงจะไม่ได้เจอเขาอีกและถ้าเขาเปลี่ยนมันได้เขาคงทำไปแล้วซึ่งเขาก็หวังทุกอย่างมันจะไม่เคยเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วจึงไม่อยากให้เธอโทษตัวเองเพราะมันไม่ใช่ความผิดของเธอแต่เป็นความผิดของเขาที่ทำให้เธอทนไม่ไหวเพียงแต่เขาพยายามถึงที่สุดแล้วจริงๆดังนั้นจึงอยากบอกเธอเขารักเธอและลูกมากเธอที่ได้อ่านจดหมายเลยได้แต่ร้องไห้แล้วค่อยๆเดินจากไปสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของไบรอันที่ตามล้างแค้นแก๊งอันธพาลที่ทำให้เขาสูญเสียกล่องเสียงกับลูกสุดที่รักไปซึ่งสุดท้ายเขาก็จัดการพวกมันทุกคนลงได้โดยที่ตัวเองก็จบชีวิตลงเช่นกันก็จบแล้วนะครับกับหนัง Silent Night หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ